สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mewtation นะครับ เรามาต่อกับ Battle Spirit ครับ นี่เป็นกล่องที่ 2 ในเขาเรียกว่ารอบนี้แล้วกันนะครับ ก่อนที่อีก 2 สีที่เหลืออย่างสีเขียว และสีเหลืองนะครับกำลังจะออกในประมาณช่วงปลายปีเนาะ อ่ะ วันนี้ครับเป็นสีม่วงเรียกว่าเป็นสีม่วงครั้งแรกของ Battle Spirit Double Drive นะครับอ่ะ ดูซิมีอะไรบ้างนะครับ เป็นชุดพร้อมเล่นนะครับ 40 ใบนี่คือแบบว่าเปิดปุ๊บเล่นได้ปั๊บนะครับอย่างเช่นเคยเนาะ แล้วก็มีชุดสำหรับเปลี่ยนครับ ทั้งหมดให้มารอบเนี้ย 18 ใบนะครับ ก็คือมีอย่างละ 1 ใบนะครับ ทั้งรวมทั้งหมด 18 ใบสามารถนำไปปรับได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ การ์ดสุ่มครับ 1 ใบ จะเป็นการ์ดที่มีความสามารถ advance มา 2 ใบนะครับ แล้วก็ที่เหลือจะเป็น 12 ราศีรีเวลนะครับ ไม่รอช้าครับ แกะดีกว่า สนามนะครับ ยังคงมีให้แถมเหมือนเดิมเนาะ มีกติกาอะไร อัปเดตแล้วเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันเรียบร้อย ต่อไปครับนี่คือสิ่งหลักๆของเราในวันนี้ก็คือ deck นั่นเอง แกะเลย เดี๋ยว วันนี้จะขอเปิดการ์ดสุ่มหลังกล่องให้ดูนะครับ อันนี้มี core ทั้งหมด 15เนาะรวม soul core แล้ว เปิดเลยละกันนี่แหละเขาจะสุ่มใบนี้นะครับ เป็นการ์ดสุ่มหลังกล่อง นี่ไง โอ้โห นี่ครับผม นี่เป็นการ์ด1ใน2ใบแรกที่มีความสามารถ advance นะครับ เข้ามาในประเทศไทยเราเรียบร้อย จะมีตัวนี้และอีกอันนึงจะเป็นของ 12 ราศีเนาะ อันนี้จะเป็น advance ของอันนี้เป็นรู้สึกว่าจะเป็น advance ของ 10 มงกุฎ อีกอันนึงเหมือนว่าจะเป็นพวก 12 ราศีแหละ ใครได้อะไรก็ลองเม้นดูนะครับ โอเค เดี๋ยวดูซิความสามารถของสีม่วงในภาคเนี้ยจะเก่งกาจขนาดไหนนะครับ แต่ผมลองอ่านมาแล้ว เก่งกาจ มาก แล้วก็มี ตัว ultimate ที่สามารถนำกลับไปเล่นกับเจ้าตัว ที่ออกมาก่อนหน้านี้ที่เป็นการ์ด deck รวม ultimate ของสีแดงได้นะครับ เดี๋ยวดูแล้วกัน ซึ่ง มันมีการ์ดที่โดน limit ไปแล้วเหลือ1ใบ ดิวคิดว่าโกงขนาดไหนครับ โกงถึงขนาดที่ว่าตอนของมันยังไม่ออกอ่ะ มันโดน limit ไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวดูกันว่าใบนั้นคือใบไหนนะครับ คิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้แล้วล่ะ โอเค ดูความสามารถกันใบแรกดีกว่านะครับ กับ 12 จักรวรรดิแห่งปีมะโรง อุโลโวเลียสนะครับ ความสามารถเมื่อเชิญเนี่ยก็คือ seal เลยเอา soul core ไปวางไว้ที่ life เรานะครับ อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้เนาะ แล้วก็ระหว่าง seal นะครับ Curse by turn ของคู่แข่งนะครับ เมื่อเริ่มแต่ละ step ของคู่แข่งอะสามารถส่ง core 1เม็ดบนสปิริตนะครับ หรือว่าใน reserve เนี่ยของคู่แข่งลง trash คู่แข่งได้ โอ้เดี๋ยวนี้มีเป็นการถอด call ที่แปลกใหม่นะครับ เลเวล2กับ3ใน turn ของเรานะครับ เมื่อสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพกับสีมงกุฎนะครับของเราถูกทำลายหรือสูญสลายก็ตามนะครับ ต่อจำนวนสปิริตที่ถูกทำลายสูญสลายนั้นนะส่ง call life คู่แข่งนะครับ1เม็ดไปวอยโอ้โห เรียกว่าสีแดงนี่ก็ต้อง มีกลัวกันบ้างสีฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็สีม่วงกันเองด้วยนะครับอ่ะ เป็นฟอยล์1ใบนะแต่ว่าเดี๋ยวรู้สึกเหมือนจะไม่มั่นใจว่ามันจะมีไอตัว ที่มันไม่ฟอยล์อีกใบด้วยเดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะผมก็เปิดพร้อมกันจะได้รีวิวกันรู้ๆไปเลย จอมขมังเวทแห่งความโกลาหลอามันตี้นะครับอ๋ออันนี้เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเผ่ามังกรมรณะนะมันเป็นเผ่าของสีม่วงในภาคนี้นะครับหลักๆเลย เลเวล1กับ2ครับบอกว่าเมื่อทวนเชิญเนี่ยทิ้ง deck เรา3ใบนะครับจากนั้นน่ะ นำสปิริตสีม่วงที่ไม่ใช่ไอตัวเนี้ย หรือว่าการ์ด Brave ในแทนเรา1ใบกลับขึ้นมือนะครับ4ใบเลยจ้าไม่4ใบ3ใบ3ใบเลย มังกรเทพมรณะลำดับที่9 Jet the Ripper มันเป็น Jet the Ripper นะครับไม่ใช่แจ็ค อ่ะ เมื่อตีนะครับเขาบอกว่าทำลายสปิริตที่มี core ไม่เกินนะครับ2เม็ดของคู่แข่ง1ตัวเพื่อเราจะได้จั่วการ์ดใน1ใบแล้วก็ ถ้าเกิด seal อยู่เนี่ยเลเวล2กับ3นะครับ เมื่อสปิริตคู่แข่งถูกทำลายหรือสูญสลายโดยเอฟเฟกต์ของสปิริตเผ่ามังกรมรณะของเราเนี่ยส่ง life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve ของคู่แข่งนะครับเขาเรียกว่า กล่องนี้เนี่ยจะยิง life กันอย่างเดียวเลยนะ สีแดงก็ยิง life สีม่วงก็ยิง life นะครับ ใบนี้เก่งใบนี้เก่ง มังกรจตุอาชาลำดับที่5 White Rider นะครับ ตัวนี้นะครับเมื่อถูกอัญเชิญเนี่ยส่ง core 2เม็ดบนสปิริตหรือว่า ultimate คู่แข่งลง reserve นะครับ แล้วก็เลเวล2กับ3 main step ของเราเมื่อเราทำการอัญเชิญสปิริตหรือว่าการ์ด Brave เผ่ามังกรมรณะเนี่ยเห็นไหมเราใช้มังกรมรณะนะครับสามารถใช้ core ที่ไม่ใช่ soul core ใน reserve คู่แข่ง ในการจ่าย cost ได้ด้วยใช้ core ของเราแล้วก็คู่แข่งจ่ายร่วมกันก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เป็นไงเก่งมากวันนี้ แถมให้มา3ใบต่างหากบอกแล้ว Battle Spirit ภาษาไทยเนี่ยเขาจัดเต็มจริงๆนะครับ มนุษย์ยักษ์ควันม่วงลำดับที่3นะครับ อันนี้ถ้าเกิดการเนี่ยเซตอยู่นะครับเมื่อถูกทิ้งโดยคู่แข่งจะสามารถ ใช้เงื่อนไขของ burst เนี่ยโดยไม่สนใจอะไรได้นะครับ แล้วก็ burst หลังจากสปิริตของเราถูกทำลายหรือสูญสลายโดยคู่แข่งนะครับทำลาย Brave ที่รวมร่าง อยู่ของคู่แข่ง1ใบแล้วก็สปิริตหรือ ultimate เนี่ยรูปแบบเสื่อมสภาพของคู่แข่ง1ตัวนะครับแล้วก็ หลังจากเอฟเฟกต์ทำงานก็คืออัญเชิญได้ไม่ต้องจ่าย cost เนาะแล้วก็อันนี้เมื่อตีกับกันนะครับ BP บวก 5,000 อ่ะ burst ค่อนข้างรุนแรงเนาะแต่ว่าไอความสามารถที่2ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะ ให้มา3ใบนะครับ Poison Blade นะครับผม ก็เหมือนเพิ่งอ่านว่า Poison Beak เปล่าวะ อ่ะ Flash นะครับ ใน turn นี้ life ของเราจะไม่ได้รับความเสียหายจากการโจมตีของสปิริตที่มี core 1เม็ดของคู่แข่ง แล้วก็อีกอันหนึงครับ ระหว่าง seal เนี่ย เขาบอกว่าส่ง core บนสปิริตทั้งหมดของคู่แข่งเนี่ยลง reserve จนกระทั่งเหลือ core ตัวละ 1 เม็ดนะครับ โอ้นี่มันเป็นอารมณ์ประมาณ barrier ของสีขาวนะ นี่นะครับ สรุปว่า ปีมะโรงให้มา 2 ใบเป็นฟอยล์1ไม่ฟอยล์1เนาะ อันนี้มังกรจตุอาชาลำดับที่5 Black Rider ครับเมื่อกี้มี White นี่มี Black เนาะ ก็จะเป็น Accel นะครับ อันแรกก็คือ อัญเชิญไม่จ่าย cost สปิริตเผ่ามังกรมรณะ 1 ใบใน trash ของเรา หลังจากเอฟเฟกต์นี้ทำงานการนี้จะไปถูกวางแสดงนอกมือนะครับ ก็คือ Accel นะครับ มันจะเป็น ถ้าเกิดเป็นความสามารถ Accel เนี่ยบางทีแบบจะอาจจะมีคนแบบว่าสับสนนะครับ ก็ Accel เนี่ยคือค่า cost มันจะอยู่ตรงนี้นะมันอารมณ์เหมือน magic อะเราอย่าไปดูค่า cost ตรงนี้นะมันของสปิริตนะครับ ก็เนี่ยไหม cost 5แล้วก็มีลด3เนี่ยเราก็ดูตรงนี้นะครับ Accel เผื่อใครงงเนาะ เลเวล1ถึง3ครับ เมื่อถูกอัญเชิญเนี่ย ส่ง core 1เม็ดบนสปิริตคู่แข่งเนี่ยลง reserve ของคู่แข่งนะครับ ให้มา 2 ใบเนาะ มังกรอาชากังเขนคูเซดัสนะครับ อันนี้เมื่อถูกอัญเชิญ เขาบอกว่าแสดงการ์ดบนสุด5แล้วของเรา 5 ใบนะครับนำสปิริต เผ่าจากประเทศแล้วก็การ์ด Brave อย่างละ 1 ใบอย่างที่แสดงเอาขึ้นมือที่เหลือให้ทิ้งเลย แล้วก็รวมร่างนะครับเวล2เขาบอกว่า เมื่อสปิริตนี้ถูกทำลายโดยคู่แข่งนะ ส่ง core 2 เม็ดบนสปิริตคู่แข่ง 1 ตัว ลง reserve คู่แข่งแล้วก็เมื่อสปิริตนี้สูญสลายโดยเอฟเฟกต์นี้ ส่ง core life คู่แข่ง 1 เม็ดลง reserve คู่แข่ง เอะอะส่ง life อย่างเดียวนะครับ ให้มา 3 ด้วยอูริสรีเบิร์สนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเมื่ออัญเชิญหรือว่าถูกทำลายก็ได้นะ คู่แข่งนะครับ เลือกส่ง core 3 เม็ดบนสปิริตหรือ ultimate ของตนเองลง trash นะครับ แล้วก็ระหว่าง seal เนี่ย Attack Step ของเราเลเวล2กับ3นะครับ เมื่อสปิริตที่มีคำว่า 12 จักรพรรดิเทพเนี่ยในชื่อการ์ดของเราถูกทำลายโดยคู่แข่งนะครับ ส่ง core 1 เม็ดบนสปิริตหรือ ultimate เนี่ยของคู่แข่งนะไปวอย ให้มา 2 ใบ แน่นอนครับ มีมะโรงมาแล้ว มีมะเสงครับโหเรียกว่า อยู่สีเดียวกันพอดีเลยเนาะอุ้ยอันนี้มีรถสีเขียวด้วยนะ อันนี้ครับเมื่อโจมตีก็คือ seal ความสามารถธรรมดาเลย แล้วก็ระหว่าง seal นะครับ Divine Strike เขาบอกว่า Attack Step ของเราเนี่ย ถ้าเกิดสปิริตจักรพรรดิเทพของเราโจมตีอยู่นะครับ คู่แข่งจะไม่สามารถสั่งป้องกันได้ ถ้าเกิดไม่ส่ง core life ตัวเอง1เม็ดไปไว้ เออาจจะเอา life เขาอย่างเดียวเลยอะ ระหว่าง seal นะครับ เลเวล2กับ3เนี่ย God Army เมื่อสปิริตเนี้ยโจมตีนะครับ สามารถอัญเชิญไม่ใส่ cost การ์ดสปิริตเผ่าจักรพรรดิเทพอะจากใน trash เราอย่างละ 1 ใบได้ trash และในมือเราอย่างละ 1 ใบ ก็คือ trash 1มือ 1 ก็คืออัญเชิญได้ 2 ใบโอ้ยมันเก่งนะเนี่ย ให้มา 2 ใบด้วย อ่ะใบนี้ครับ กับมังกรระดับที่ 29 อุโลโวดรานะครับ อันนี้ก็เป็นแบบว่าไอ้พวก เปิด 3 แล้วก็เอา Imagine เอาอะไรขึ้นมือปกติข้ามแล้วกันเนาะความสามารถนี้แบบเหมือนกันทุกสีอยู่แล้ว แค่เปลี่ยนสีเฉยๆนะ นี้ครับ คีชานิเดิลนะครับผมเมื่อตัวนี้ถูกทำลายหรือสูญสลายนะครับทำลาย Nexus คู่แข่ง1ใบอันนี้มันติดเผ่าภูตอสรพิษด้วยนะสามารถเอาไปเล่นกับไอ้พวกภูตอสรพิษได้ นักบวชงูฮาริมนะครับอัญเชิญได้จั่วหนึ่งนะ แล้วก็ถูกทำลายหรือสูญสลายโดยคู่แข่ง เสื่อมสภาพสปิริต ultimate คู่แข่ง1ตัว นี่ เดี๋ยวดูตัวนี้เก่งนะครับบอกไว้เลยตัวนี้ก็เก่งเหมือนกัน มังกรแท่งประดึกอาร์เมทิสดราก้อนนะครับเขาบอกว่าตัวนี้เมื่อถูกอัญเชิญนะ อัญเชิญไม่จ่าย cost รับการ์ด Brave เผ่า Imagine ในมือหรือว่าใน trash เรา1ใบ เมื่อ Brave ถูกอัญเชิญโดยเอฟเฟกต์นี้ครับเราจะได้จั่วการ์ด2ใบนะแล้วก็เมื่อรวมร่างนะครับเมื่อสปิริตนี้โจมตีเนี่ย สปิริต คู่แข่งเนี่ยถูกทำลายหรือสูญสลายโดยเอฟเฟกต์รวมร่างของ Brave ที่รวมร่างอยู่กับสปิริตนี้ส่ง core life คู่แข่ง1เม็ดลง reserve ไป อาจจะเอา life ว่ะสีม่วงอะ ให้มา2ใบนะครับนี่ใบนี้3ใบเลยเทพมารมังกรนะครับจริงๆตัวนี้ของภาษาญี่ปุ่นด้วยมันเป็น ชุดเริ่มต้นด้วยซ้ำนะแต่ว่าของไทยเขาแบบเอามาแบบในช่วงหลังๆไงสงสัยแบบมันเก่งเกินไปนะครับ เงื่อนไขการรวมร่างนะครับ cost ตั้งแต่4ขึ้นไปเขาบอกว่าเมื่อไอ้ตัวนี้ตีเนี่ย สามารถทำลายสปิริตรูปแบบเสื่อมสภาพของคู่แข่งได้1ตัวเพื่อนำ core void 1เม็ดวางบนสปิริตนี้นะครับ เป็นรวมร่างขวานะนี่เราต่อไปรวมร่างซ้าย cost 4นะครับเมื่อโจมตีเนี่ยสามารถเสื่อมสภาพสปิริตคู่แข่ง1ตัวเพื่อเราได้จั่วการ์ด1ใบได้โอ้เก่งนะสารพัดประโยชน์แถมลด cost มีทั้ง4นะ เทพมารจักรกลมังกรนะครับผมอันนี้ก็ เงื่อนไขขวา4ซ้ายก็4เหมือนกันนะครับเอาทางขวาก่อน คู่แข่งเลือกทิ้งการ์ดบนมือตัวเอง1ใบนะครับเมื่อมันตีอันนี้เมื่อตีถ้าเกิดเป็นทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเมื่อตีนะครับ นำสปิริต cost ไม่เกิน6ของคู่แข่ง1ตัวกลับขึ้นมือ เทพมารศักดิ์สิทธิ์นะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าการ์ดพวก แถมอย่างละ1ใบแล้วนะไม่ใช่การ์ดแถมนี่ต้องบอกเป็นการ์ดสำหรับเปลี่ยนนะครับ6จอมเวทปรโลก DS Race นะ มังกรปรโลกซนซาร์กนะครับนี่เทพมารยักษ์พยนต์ Number 4 Palace Castle Return Smoke Rich Mountain 6จอมเวทปรโลกซาบิรัม ราชามังกรมรณะราชสีห์ริชาร์ดที่1โอ้ชื่อยาวๆยักษ์ศึกมุเซียร่า เทพมารมังกรชั่ว เครื่องมือมารคาเอรุม นี่ใบนี้ครับ ของขี้โกง ต้องอ่านเลยต้องอ่านความสามารถให้ฟังเลยทำไมมันถึงถูก limit นะครับ ซีเซนาบดีแห่งพระสุธาโรกันแมกนาไมเซอร์นะครับ เขาบอกว่า Triple Ultimate Trigger Level 3 กับ 4 เนี่ย ต่อจำนวน Ultimate Trigger ที่ฮิต1ครั้งนะครับ ส่ง core 2 เม็ดบนสปีดหรือ Ultimate ของคู่แข่งเนี่ยลง trash ของคู่แข่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมัน double hit เนี่ยก็คือ 2 ที่ฮิตนะครับ ถ้า Ultimate hit 2ครั้งเนี่ยส่ง life คู่แข่งใน1เม็ดลง trash คู่แข่ง เห็นไหมเอเอา life อย่างเดียวเลย Triple hit นะครับ ทิ้งการ์ดในมือของคู่แข่งแบบสุ่ม 2 ใบ โอ้โห โกงจริงๆ ให้มา1ใบ 1ใบก็พอดีนะครับ เส้นสีม่วงมันใส่มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว อ่ะ Palace Cave นะครับ เป็น Nexus ช่วงหลังนี้รู้สึกว่าไอ้ Nexus Number เนี่ยมันจะเป็นชุดสุดท้ายของ Nexus Number นะครับ ค่อนข้างจะเยอะหน่อย เขาแบบเก็บตกแล้วไง Infection Shoes นะครับช่างเครื่องลำดับที่2 Infinite Snake มังกรแท่งผลึกลำดับที่ 5 Amethyst Dragon Sonic นะครับวันนี้เป็นแบบอีกร่างหนึ่งของไอ้ตัวนั้นใช่ไหมโอเค หมดแล้วครับสำหรับสีม่วง ก็เรียกว่าออกมา 2 อันเนี่ย ไม่ได้กินคอนเซปต์อะไรเท่าไหร่เลยนะ คือมันเอะอะไรก็ยิง life อย่างเดียวนะครับ อันนี้ก็คือแบบว่า จะดึง core จะดึง life อย่างเดียวเลยกับสีแดงที่ก่อนหน้านี้ที่เรารีวิวไปนะครับ ใครยังไม่ดูก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะ โอ้โห เรียกว่า อันนั้นก็ยิง life เหมือนกันนะครับ เอาเป็นว่าออกมา 2 กล่องเนี้ยเรียกว่าซื้อกล่องไหนไปก็ยิง life อย่างเดียว เพราะฉะนั้นก็อยู่ที่สไตล์การเล่นแล้วกันนะว่าใครอยากจะเล่นแบบดึง core อยากจะเล่นแบบทำลายนะครับ ก็ลองเลือกตัดสินใจดูแล้วก็ไอ้พวก 2 อันนี้เรื่องการจั่วอะไรเนี่ยมันจั่วพอกันอยู่แล้วแดงกับม่วงนะตอนเนี้ยโอเคไหมประมาณนี้ครับสำหรับสีม่วง แล้วก็ขอฝากอีก 2 ชุดนะครับ เหลือสีเหลืองกับสีเขียวปลายปีเจอกันตอนนี้ก็โอ้เกือบลืมกล่องละ150 บาทนะครับ วางขายจำหน่ายแล้วตามร้านค้าทั่วไปส่วนเซเว่นเนี่ยก็รู้สึกว่าจะต้องรอ1เดือนเหมือนเดิมนะครับ ประมาณนี้เฮ้ยเดี๋ยวนะเซเว่น1เดือนหรือเปล่าวะไม่ว่าเซเว่นยังไม่มั่นใจนะครับ แต่ว่าร้านค้าเนี่ยวางจำหน่ายแล้วเรียบร้อย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วย บ๊ายบาย แล้วเจอกัน